สนับสนุนโดยโปรแกรมดีวาซูเปอร์เบิร์นโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก เจ็ด
มาถึงช่วงที่สามของรายการกันแล้วนะจ๊ะ แต่ก่อนที่จะไปพบกับข่าว Inter News นะจ๊ะ
Yeah.
เราก็มีโปรแกรมนะจ๊ะดีวาซูเปอร์เบิร์นสิบวัน ห้า กิโลนะจ๊ะ โดยสาวเมพิชญ์นาฏเนี่ยเขา confirm ว่าเห็นผลนะจ๊ะ ตอนนี้จะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากโปรแกรม Secret เสริมระเบิดไขมันจ้ะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด หก หก เจ็ด ว้าว
ค่ะและอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆของเรานะคะที่ทางดาราเดลี่ค่ะและดาราเดลี่แท็บลอยจัดขึ้นนะคะจะเชิญคุณผู้อ่านทุกคนนี้นะคะมาร่วมกิจกรรมนี้เลยค่ะท่องสามบทแห่งศรัทธาคริสตจักรค่ะในวันจันทร์ที่
จ้ะ
สิบเอ็ด เมษายนนี้นะคะกับน้องนัททิวค่ะแห่งบ้าน เอ เอฟ แล้วก็คุณทัพทิมอัญญรินนางเอกช่องเจ็ดสีค่ะส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ชื่นชมความงามกับโบสถ์ชื่อดังในกรุงเทพศรัทธาแห่งคริสตจักร วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เมษายนนี้กับนัททิว นัททิวไผ่งาม ทัพทิมอัญรินทร์เพียงตัดคูปองในหนังสือพิมพ์ดาราเดลี่ ดาราเดลี่แท็บลอย เขียนชื่อที่อยู่ส่งมาที่บริษัทไอเดียพาวเวอร์จำกัด หมดเขตส่งคูปองวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีทาง ดับเบิลยู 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 ดอท daradaily ดอท คอม วันที่ เจ็ด เมษายนนี้ สนับสนุนโดย วุฒิศักดิ์คลินิก เมืองไทยประกันชีวิต ไอเดียพาวเวอร์
เอาละจ้ะกิจกรรมนี้นะจ๊ะบอกแล้วว่าหมดเขตวันที่หนึ่งเมษายนนี้นะจ๊ะแล้วก็ต้องขอบคุณวิทยาศักดิ์คลินิกนะจ๊ะแล้วก็เมืองไทยประกันชีวิตมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะอ้ามา go inter กันเลยค่ะกับ Inter News มาแล้วค่ะมาเริ่มกันที่ข่าวแรกของ Inter News ทีไรเราจะดูคืดเคงกันผิดปกติ
มากมาย
<laughs> ข่าวไปข่าวแรกกันเลยค่ะข่าวนี้เรียกว่าเป็นประเด็นกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับความคล้ายคลึงความเหมือนนะคะที่เห็นกันอยู่บ่อยไม่ใช่
พี่เหรอ กำลังจะเปรียบหน้าพี่กับแองเจลิน่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ความคล้ายคลึงของเรื่องเกี่ยวกับเพลง
อ้าวแล้วไป
ที่เหมือนกับว่าเอ้ยเพลงนี้ไปเหมือนเพลงนั้นเพลงนั้นไปเหมือนเพลงนี้แต่คนนี้โดนเข้าค่ะล่าสุดเป็นเพลง
จ้ะ
Born This Way ของซุปเปอร์สตาร์สุดเพี้ยนอย่าง
ฮะ
Lady Gaga ที่เขาว่าดันไปคล้ายคลึงกับเพลง Be Happy ของสาวๆวง
อืม
Girl Generation สักนั้นนะสิ
อ้าวโดยเมื่อสัปดาห์ก่อนนี่นะจ๊ะประเด็นการลอกเลียนผลงานเพลงระหว่างวงการเพลงสหรัฐและเกาหลีใต้เนี่ยได้ถูกจุดประเด็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจ้ะโดยทีมแต่งเพลงแถวหน้าของเกาหลีนะจ๊ะ
อืม ค่ะ อืม
E-Trip เนี่ยเขาได้ออกมาตั้งข้อสงสัยว่าผลงานเพลงของศิลปินระดับโลกอย่าง Lady Gaga นั่นมีความคล้ายคลึงกับผลงานของพวกเราอย่างน่าประหลาดล่าสุดนะจ๊ะฮันยอง ฮันยองวอนโอ้โหชื่ออ่านยากมากนะเกาหลีเนี่ยเออเขาบอกว่าเขาบอกว่าก็ก็ไม่ได้จะฟ้องอะไรแต่ก็ก็แค่มันคล้ายๆอะไรอย่างเงี้ยเอ
ถูกต้องนะเกาหลีนะเออ เออ คล้ายๆเท่านั้นเองเขาก็คืออธิบายว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอารมณ์เพลงแล้วการเรียบเรียงเสียงประสานที่มันคล้ายคลึงกันแต่ว่าคุยกันไปคุยมามีความเห็นหลายด้านมันก็สรุปว่าก็ยังไม่สามารถที่จะฟ้องอะไรได้ก็ความคล้ายคลึงบ้างนิดๆหน่อยๆนะ
อ อืม ก็จะทำยังไงได้ เออ บางทีเกาหลีก็คล้ายเมืองนอกเอออเมริกาก็คล้ายเกาหลีแล้วก็ช่างมันเถอะเราเป็นคนฟังนะจ๊ะ
อเมริกาอเมริกาก็มาคล้ายอันนี้ เออ
อยังไงก็ทำมาละกัน
ก็เรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าในวงการดนตรีเหมือนกันก็ต้องมีความคล้ายคลึงกันบ้างนั่นเองเออ
ถูก ใช่จะเอามาคำนี้กันต่อเลยเมื่อวานเราเพิ่งอ่านข่าวไปว่าเขาแบบไม่อยากอยู่ดีกับพ่อเขาเออวันนี้เนี่ยเอาตัวเขามีความสุขบ้างละเออ
เนอะ <laughs> มีข่าว ถูกต้องแล้วนะคะ คนนี้นะแรงตลอดเวลาไม่จะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องอผลงานสีผมด้วย
สีผม สีผมก็ยังแรงด้วย
ล่าสุดค่ะนักร้องสาวรีฮันน่ามีความรักครั้งใหม่ซะแล้วค่ะ
ว้าวว้าว
กับหนุ่มเซ็กซี่อย่างไรอันฟิลิเป้ค่ะ โดยแหล่งข่าวจากนิตยสาร
สวยใช่
Life and Style ได้ออกมาบอกว่าทั้งคู่กำลังมีความสัมพันธ์สวีทหวานมากๆ และแหล่งข่าวบอกว่าทั้งคู่เนี่ยเกิดไป spark ต้องตาต้องใจกันในงานงานหนึ่งแต่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยต้องเหมือนเก็บเป็นความลับก่อนยังไม่มีการแสดงออกมาแต่อย่างใด
จ้ะ ใช่แล้วแต่ว่าอย่างไรเนี่ยความลับก็ไม่มีในโลกนะจ๊ะเพราะว่า
นั่นสิ
ทั้งคู่เนี่ยได้ถูกเปิดโปงแล้วจ้ะว่าได้เริ่มสานสัมพันธ์กันไปแล้ว
เออลุ้น
แต่ว่าหนุ่มไรอันเนี่ยเด็ดมาก
ทำไมคะ
พอได้ริฮันน่าปั๊บคือได้ครบนะจ๊ะอย่าคิดลึก
เออ
เธอเออฮีก็บอกเลิกอแมนด้าเซเฟียสไปเลยว่า
<laughs> ได้ครบเออ จริงเหรอ
เฮ้ย I I คบอยู่สามเดือนไม่มีอะไรดีขึ้นเลย I I ขอเลิกเถอะ
<laughs> เออเด็ดนะเรียกว่าเด็ดจริงๆสำหรับสาวรีฮันน่าคนนี้นะอ่ะยังไงก็ต้องดูกันนะว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยจะหวานไปถึงขนาดไหนนะ
จ้า แรงไหมล่ะเอ อ ใช่
ค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะรู้สถานการณ์เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นที่มีสึนามิเข้าไหนจะแผ่นดินไหวนะจ๊ะตอนนี้เนี่ยก็ยังอยากที่ได้รับความช่วยเหลืออยู่นะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเนี่ยก็สามารถคุณผู้ชมนะคะสามารถเข้าไปดูได้ที่
อือหือ
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท daradaily ดอท คอม ไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะจ๊ะเราก็ยังมีอัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงด้วยจ้ะ
ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะวันนี้นะคะขอขอบคุณเลยค่ะวุฒิศักดิ์คลินิกเพราะความสวยรอไม่ได้โอเลเมนโซลูชันและเทสโก้โลตัส
อืม ค่ะ โปรแกรมดีวาซูเปอร์เบิร์นะจ๊ะสิบวันห้ากิโลแล้วก็ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆของเราสองคนนะจ๊ะจากเจสซี่บูเบอรี่แพทินัมชั้นสี่ซอยสิบสองนะจ๊ะและ The Best Mail แพทินัมชั้นสี่ซอยเก้าและ Legato Forte แพทินัมชั้นหนึ่งซอยเจ็ดเหนื่อยไหมลูก
ถูกต้องแล้วส
<laughs> โฮสเหนื่อยเหลือเกิน
วยๆแบบนี้ไปเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวมาพบกันใหม่กับ
ใช่จ้ะ
E-News ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณดีวาซูเปอร์เบิร์น